เลยนะครับ อ่า เบิ่งซะ รอบๆก็สิมี หนึ่งจุดละสองจุดสามจุด อ่าสี่จุดที่จะต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีพื้น ที่ผมเชื่อมไว้ อ่าสิเป็น อัน เหล็กแบนนะครับเหล็กแสงแบน อ่าแต่ว่า เราสิเอาออกเราสิใส่เหล็กกล่องแทนนะครับเดี๋ยวเราสิไปทำการเจียออกนะครับ แล้วก็ อืม ดนบ่ดนบ่ฮู้ <laughs> ขาบงูรอขาบ อ่า เดี๋ยวเรา ไป เอ่อ ทำความสะอาดมันก่อนนะครับ เราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่ามีส่วนไหนที่เราจะต้อง ตัดแล้วก็ต่อแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ ก็ อืม ถามว่า ลงทุนซื้อเหล็ก อันใหม่มา อ่า เส้นหกเมตรมาตัดออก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 หกหรือสี่ว่าจำบ่ได้ว่าได้ใส่ด้วยล่ะอ่า มาตัดออกแล้วก็ เชื่อมแล้วก็ทาสีมันสิบ่ง่ายกว่าบ่อ่า ผมก็ว่ามันง่ายครับ <laughs> แต่ว่าอยากรู้ ความสามารถเจ้าของว่ามันสิสามารถ อ่า สามารถ ปรับปรุงมันได้บ่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงอิหยังมันได้ ให้มัน สามารถใช้งานได้นะครับผมแบบ ดี ไอ วาย บ่ต้อง ใช้ใช้เศษ เศษที่ เหลือใช้อะครับ ถามว่าเหล็ก เหล็ก เอ่อใน ยุคปัจจุบันนี้ก็ อืมก็ค่อนข้างสิมีราคาแพงมันก็แพงมาแต่ใดแต่ใดอะครับ อ่าฮะ อันนี้ก็คือ เราสิมา ทำด้วยงบ ประหยัดที่สุดนะครับผม อ่าสำหรับโครงสร้างนี่ก็ น่าจะ อู้สี่ห้าปีนะครับตอนแรกก็คิดว่าสิ เชื่อมแบบ กะโหลกกะลาปาจิโกะนะครับแบบ ติดแน่บ่ติดแน่ เออแข็งแรงแน่บ่แข็งแรงแน่มันก็สามารถอยู่ดนนะครับ อ่าแต่เดี๋ยวเราสิมา อะแดปใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาเราสิมาตกแต่งแต่มีส่วนหนึ่งที่ต้องเจีย ที่ต้องตัดออกไปนะครับเจียออกไปแล้วก็ ตรงนี้ก็ตัดตรงนี้ก็เอาออกนะครับ ก็ต้องไป เดี๋ยวไปจัดการต่อกัน เดี๋ยวสิ มีคลิป อ่า ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ มันอาจสิเป็น โปรเจกต์น้อยๆ เอ่อ ในการ เอ่อ อยู่ว่างๆในช่วงอยู่เฮือนนะครับ โควิด <laughs> ออกบ้านให้หน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวสิมาพ้อกันทางนี่แหละครับ วิดีโอคลิปนี่แหละครับ